สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็กลับมาอัปเดตราคาค่าเงินหรือ forex กันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขาย forex กับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่บนหน้าจอนะครับแล้วก็ list เมนูบน ไลน์ แอดนะครับก็มีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีได้เลยนะครับหรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ของเราได้นะครับใครสนใจเข้ากลุ่มก็สามารถแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ของเราได้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งขออนุญาตไม่ได้ให้ลิงก์นะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยไว้บนหน้า หน้าข้อมูลของวิดีโอหรือหน้าข้อมูลของ YouTube นะครับเพราะเนื่องจากมีสแปมนะครับก็เลย ไม่อยากจะไปแจ้งเป็น Public อะไรขนาดนั้นก็อาจจะให้ผ่านนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ได้มีเงื่อนไขใดๆในการเข้ากลุ่มก็สามารถเข้าไปร่วมพูดคุยกันได้นะครับมีสอบถามข้อมูลติดตัวไหนหรืออยากจะปรึกษาการเทรดตัวไหนก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะครับใครที่รับชมเราอยู่นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่ก็จะได้ติดตามกันได้ทันและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรากันด้วยนะครับ มาเข้าสู่เนื้อหาบทวิเคราะห์ของเราวันนี้กันดีกว่านะครับก็เริ่มต้นกันที่ส่วนของ อี ยู ครับแนวโน้มทิศทางน้ำหนักก็ยังให้ไปในทิศทางของขาขึ้นแหละครับราคาก็ยัง ยังเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแคบๆแถวนี้นะครับก็ยังไซด์เวย์อยู่ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็ คิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่ยังพักเทรดยังรอข่าวยังรออะไรกันอยู่นะครับก็ ไม่ได้มีอะไรแบบ เมื่อวานก็เหมือนจะมีมีแรงซื้อแล้วก็มี volume นะครับเมื่อวานเหมือนจะมี volume เข้ามาบ้างก็มีแรงซื้อแล้วก็ขายออกมาก็ ไม่มีอะไรเคลื่อนตัวเยอะไปมากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นจังหวะที่ยังรอกันอยู่ครับนะก็คาดว่าจะยัง sideway แถวๆนี้นะครับ นะโดยที่ฐานสุดท้ายรับสุดท้ายคือตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดราคา sideway ออกไปเรื่อยๆก็ยังเป็นไปได้ครับนะรอจังหวะสัญญาณที่กลับเข้ามาเล่นกลับเข้ามาซื้อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงถ้าเกิดจะ กลับเข้ามาเล่นกันจริงๆนะครับกรอบ sideway ตอนนี้อยู่บริเวณที่ ครับสักครู่หนึ่งนะครับกรอบ sideway ก็อยู่สัก หนึ่ง หนึ่งจุดสองสองนะครับถึง หนึ่งจุดสองศูนย์ ประมาณนี้นะครับก็ยังเป็นกรอบ sideway กว้างๆนะครับก็ใครที่เล่น นะครับหามาจังหวะซื้อแถวแถวโซนด้านล่างจะดีกว่าแถวแถว หนึ่งจุดสองศูนย์ หาจังหวะเข้าซื้อแถวนี้จะดีกว่านะครับ อ่ะก็ไปขายกันโซนด้านบนครับประมาณสัก หนึ่งจุดสองสอง นะครับใช้กลยุทธ์ในกรอบเล่นในกรอบกันไปก่อนนะครับแนะนำทาง buy อย่างเดียวนะครับเพราะว่าแนวโน้มทิศทางยังเป็นขาขึ้นอยู่โอกาสที่ราคาจะกระชากกลับไปเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดจุดที่จะ cut loss จริงๆก็อยู่แถวนี้ครับนะ หนึ่งจุดสองศูนย์ เนี่ยในโซนแถวนี้ครับเส้นเทรนแถวนี้นะครับเพราะฉะนั้นในตัวเส้นเทรนแถวนี้นะครับในภาพ day ก็ใครอยากรู้ก็เนี่ยครับนะเทรนตัวนี้นะครับก็ที่วางเอาไว้นะครับก็สามารถเอาไปประกอบกลยุทธ์ของท่านได้นะครับก็ ยินดีแลกเปลี่ยนกันนะครับเอาไปเป็นข้อมูลกันได้นะเพราะฉะนั้นน้ำแนวโน้มน้ำหนักตัวนี้ยังให้ไปในทิศทางขาขึ้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ในระดับวันในระดับสี่ชั่วโมงอาจจะเห็นเป็นการ sideway อยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอ sideway กันไปครับนะใครที่เล่นกลยุทธ์ต่างๆอะไรก็ช่วงนี้ใช้กลยุทธ์ sideway ครับจะดีกว่านะครับนะใครที่มีประสบการณ์เยอะหน่อยส่วนทั้ง buy ทั้ง sell ก็ ย่อมทำได้นะครับแต่อาจจะต้องมีประสบการณ์กันสักนิดหนึ่งนะครับใครมือใหม่รอ buy ด้านล่างอย่างเดียวจะดีกว่าลงมาเนี่ยเราก็มาหาจังหวะ buy ในโซนแถวนี้สามารถหาจังหวะ buy กันได้นะครับแบ่งไม้สักหนึ่ง สอง สามไม้แถวนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าหลุด กรอบด้านล่างเทรนด้านล่างนะครับตรงนี้ เอส แอล ออกหมดนะนะครับ มากันที่ จี ยู ครับ จี ยู ก็ยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของขาขึ้นนะครับ ก็คาดว่าราคาจะยัง sideway รอกรอบแถวๆนี้แหละครับนะอาจจะล้นๆมาในกรอบแถวๆนี้บ้างนะครับก็ คิดว่า จี ยู ก็ยังยังให้น้ำหนักไปในทิศทางขาขึ้นจะกลับเข้ามาเล่นมาไล่ซื้อจริงๆณตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นณตอนนี้คือต้องหลุด หนึ่งจุดสี่สอง ขึ้นไปเลย ถึงจะหลุดกรอบ sideway แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงนี้ก็เนี่ยครับ ยัง sideway อยู่ในกรอบนี้ เพราะนั้นราคาย่อลงมาลึกๆครับใครที่มีประสบการณ์หน่อยนะแบ่งกลยุทธ์กันได้นะครับแบ่งออเดอร์เข้าแถวๆนี้นะครับราคา reverse กลับมาหรือราคา rebound กลับมาก็สามารถเข้ามาซื้อได้นะครับไอ้เข้ามาเก็บทำกำไรกันได้นะครับรอย่อลงมาแถวนี้ครับราคากำลังพักฐานอยู่แถวๆนี้นะครับอาจจะอาจจะไม่ลึกก็ได้อาจจะติดแถวนี้แล้วก็ไปเลยนะครับหรืออาจจะลงมาลึกแล้วก็กลับขึ้นมานะครับเพราะนั้นก็ต้องรอติดตามดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับยิ่งถ้าเกิดมาดูในสี่ชั่วโมงนะครับราคาแบบ โอ้ sideway แบบในกรอบแบบนี้เลยนะครับเพราะนั้น ช่วงนี้เป็นช่วงที่คิดว่าราคาจะพักฐานกันทั้งตลาดเลยเหมือนกันนะครับเพราะนั้น เป็นช่วงที่รอดีกว่าครับนะเป็นช่วงที่รอรอกราฟวิ่งเมื่อไหร่ค่อยกลับมาเล่นกันใหม่ครับนะก็อาจจะสักอาทิตย์นึงหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นจะยังเป็นไปได้อยู่นะครับ นะ ก็สำหรับ จี ยู นะครับก็ยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของภาพใหญ่นะครับยังให้ทิศทางของทางขึ้นแต่ว่าในภาพย่อยๆนะครับอาจจะเป็นการ sideway อยู่บ้างนะครับราคากำลังพักฐานอยู่เพราะฉะนั้น กลยุทธ์คือรอย่อลงมานะครับเล่นทางทาง buy จะปลอดภัยกว่านะครับย่อลงมาแถวนี้นะครับเก็บ buy นะหรือราคาลงมาแถวๆนี้นะครับ มาเก็บ buy เพิ่มเติมกันได้นะครับแล้วก็ไปขายกันด้านบนนะครับในกรอบราคาแถวนี้แหละครับก็ถ้าให้มาขายจริงๆก็สัก หนึ่งจุดสี่ หนึ่งห้า นะครับถึง หนึ่งจุดสี่สอง นะครับโซนขายจะเป็นแถวนี้นะครับจุดขายทำกำไรเป็นโซนแถวนี้นะครับก็ เข้าซื้อกันมาแล้วก็ไปแบ่งขายกันแถวๆนั้นได้นะครับกรอบก็ยังเป็นกรอบ sideway ครับยังไม่ ยังไม่ใช้ trend line ของสี่ชั่วโมงหรือชั่วโมงเข้ามา let profit run นะครับเพราะฉะนั้น รอย่อเก็บของดีกว่านะครับนะมากันที่ เอ ยู นะครับมากันที่ เอ ยู ยังให้น้ำหนักทิศทางของขาขึ้นครับนะเพราะฉะนั้นแค่ว่าราคาจะกลับขึ้นมาตอนไหนเท่านั้นเองราคาจะมาไล่ซื้อกันจริงๆนะครับไล่เก็บไล่ซื้อแล้วก็กลับมาคิดว่าจะเป็น strong trend ในทิศทางขาขึ้นอีกครั้งก็คือจะต้องหลุดเจ็ดเจ็ดเจ็ดขึ้นมาก่อนนะครับตอนนี้เทรนด์นี้ยังไม่ได้ใช้นะครับแต่ว่ากำลังเล็งๆอยู่นะครับว่าจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นก็กำลังมองอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าเหมือนราคาลงมาแค่ครึ่งทางนะครับแล้วก็ถูกช้อนกลับเข้ามานะครับสัก ช่วงอาทิตย์ก่อนนะครับช่วงพฤหัสศุกร์นะครับก็วันศุกร์มีแรงซื้อมาจาก non-farm ขายไปด้วย พี เอ็ม ไอ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นะ ก็ราคาก็ยังเคลื่อนตัวในกรอบนี้ครับนะเพราะนั้นจะกลับมายืนแล้วก็เป็น strong trend ได้ต้องหลุด ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด ขึ้นมาก่อนนะเพราะฉะนั้น ในกรอบของการ sideway ตอนนี้นะครับก็คือ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับรับด้านล่างคือ เจ็ดหกสาม ประมาณนี้นะครับยังให้กรอบ sideway อยู่ประมาณนี้ราคาย่อลงมาลึกๆแถวๆนี้หาจังหวะเข้าซื้อจะดีกว่านะครับแล้วไปขายที่บริเวณ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะ นะครับต้องเจ็ดกันเลยนะครับนะ ก็เป็นมุมมองกลยุทธ์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามามองในภาพของสี่ชั่วโมงนะครับเรามองในภาพของสี่ชั่วโมงนี้ก็จะเห็นว่ากรอบเนี่ยมันก็ เอาจริงๆถ้ามองในสี่ชั่วโมงชั่วโมงมันกรอบเหมือนมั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 นเหมือนกรอบจะกว้างนะครับแต่ว่ามันไม่ได้กว้างนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองกับภาพ day แล้วเนี่ยมันไม่ได้กว้างเลยมันแคบๆแค่นี้เองนะครับเพราะฉะนั้นในสี่ชั่วโมงเนี่ยถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับเพราะว่าราคาสะบัดขึ้นสะบัดลงเห็นไหมครับ นะสะบัดขึ้นสะบัดลงมองเหมือนเยอะนะครับไม่ได้เยอะจริงๆไม่ได้เยอะนะสัดส่วนมันไม่ได้เยอะนะครับเมื่อเทียบกับเวลาที่ตลาดมี volume วิ่งแบบนี้ครับอันนี้มันเล็กไปเลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น รอดีกว่าครับรอมาหาจังหวะเข้าซื้อแถวเจ็ดหกสามนะครับแล้วก็ไปทำกำไรแถวแถวเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับจะดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดราคาจะพุ่งมาเลยเดี๋ยวเราค่อยมาไล่ซื้อวางเทรนแล้วก็ follow กันอีกครั้งหนึ่งตอนที่มันมี volume จะดีกว่านะครับ มากันที่ ยู แคท นะครับ ยู แคท ก็เป็นตัวหนึ่งที่พักเทรดอยู่นะครับก็มี เห็นมีแรงซื้อเข้ามาอยู่บ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะมีแรงซื้อมากพอที่จะกลับขึ้นมาแถวแถว จุดที่เราจะหาจังหวะซื้อกันได้หรือเปล่านะครับแถวหนึ่ง สอง สามแถวนี้นะครับถ้าเกิดขึ้นมาถึงหนึ่ง สอง สามเนี่ยก็คิดว่าจะกลับมาไล่ short กันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ ยังรอก่อนนะครับเป็นไปได้ให้รอก่อนเพราะว่า ราคาอยู่ใกล้ๆกับตัวแนวรับของบริเวณแท่ง week นะครับเพราะนั้นรอให้จังหวะยกขึ้นมาสักนิดหนึ่งแล้วค่อยหาจังหวะกลับมาเข้า short กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคือมีความกังวลอยู่ครับว่าจะมีแรงซื้อแบบดีดขึ้นมานะครับเพราะประวัติเดิมมันเคยมีนะครับแต่ว่า อยากให้หลุดไปเลยครับไม่ต้องมานั่งตั้งเทรนด์กันใหม่นะครับแต่ว่าเอาแต่จริงๆพักมาก็ดีครับเพราะว่าราคามันก็ลงมาลึกมากๆนะครับก็พักก่อนนะครับแล้วก็กระชากลงมาแถวนี้จังหวะน่าเล่นกว่านะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่พักเทรดอยู่นะครับไม่จำเป็นก็อย่าไปแตะมันเพราะว่ามัน อยู่ใกล้รับครับเวลาหลุดกระชากก็แรงเวลาถ้าถูกซื้อกลับก็แรงได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะนั้นไม่แนะนำในการเข้าทำอะไรสำหรับ ยู แคด นะครับ มากันที่ ยู เจ ครับนะ ยู เจ ก็ยังให้รับนี้อยู่นะครับก็ เมื่อวานเหมือนจะหลุดแต่ก็ เหมือน จะเรียกว่าอะไรดีเหมือนจะปิดแดงนะครับราคาก็แบบเทขายเทขายมาตลอดทั้งวันครับสุดท้ายถูกแรงซื้อกลับมานะครับก็ นั่นหมายความว่ามีโอกาสครับที่จังหวะจะกลับมาแล้วก็ไปต่อนะครับเป้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับอันนี้เป็นเป้าแรกนะครับเมื่อวานถ้าใครได้ติดตามบทวิเคราะห์เมื่อวานก็น่าจะเห็นเราคุยกัน ช่วงแถวๆนี้แหละนะครับคุยกันช่วงแถวๆนี้แหละ อ่ะเพราะฉะนั้น แนะนำให้เข้าซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับใครมีของนะครับใครมีของตอนนี้จังหวะในการเข้าตรงนี้เป็นภาพของ day ครับเดี๋ยวรอไปเก็บ ระยะแรกสักตรงนี้ครับเอาสักสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับมาแล้วก็มาขายที่หนึ่งหนึ่งศูนย์อีกสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันมานะครับถ้ามันมาแต่ถ้าเกิดไม่มา เกิดตั้งเทรนด์สี่ชั่วโมงกันได้หาจังหวะตัดเทรนด์สี่ชั่วโมงแล้วก็ขายที่เหลือออกมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าขาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วแล้วเทรนด์สี่ชั่วโมงแข็งแรงครับเดี๋ยวมาแบ่งขายเพิ่มที่หนึ่งหนึ่งศูนย์อีกสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือติด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปขายที่ไหนขายสักหนึ่งหนึ่งสองนะครับนะเป็นเป้าระดับ week นะก็คิดว่าค่อยๆเก็บกันไปทีละระยะนะครับตราบใดที่ราคายังอยู่ในเทรนด์ตัวนี้ครับยังให้น้ำหนักทิศทางของขาขึ้นกันอยู่นะครับนะ ก็ตัวนี้นะครับเทรนด์ก็ยังเป็นขาขึ้นนะครับในจังหวะของสี่ชั่วโมงนะครับราคาก็ค่อนข้างจริงๆก็ค่อนข้างจะเป็นลักษณะการ sideway up นะครับไม่สามารถที่จะยังตั้งเทรนด์ได้ตอนนี้นะครับเพราะเดี๋ยวต้องรอดูว่าราคาจะกลับมาแถวนี้แล้วก็แบบตั้งเทรนด์มาแข็งแรงแบบนี้ค่อยน่ากลับมาตั้งเทรนด์แล้วก็ follow กันในภาพของสี่ชั่วโมงแล้วก็ชั่วโมงกันอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ในภาพใหญ่ราคาพักฐานลงมาพักตัวลงมานะครับก็ยังไม่ไปเล่นในสี่ชั่วโมงกับชั่วโมงนะรอจังหวะกันก่อนนะครับรอให้กลับมายืนเทรนด์กันได้จริงๆแล้วค่อยมาไล่นะครับมากันที่ จี เจ ครับ จี เจ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่พักเทรดกันเอาไว้อยู่นะครับเนื่องจากราคาเข้ามาใกล้บริเวณแนวต้านมากๆแล้วนะครับคาดว่าราคาอาจจะยังมีแรงสะบัดมาเก็บหนึ่งห้าหกได้อยู่นะครับ แต่ราคาด้วยราคาที่มันซื้อแบบซื้อแบบ overbought ไปเยอะมากขึ้นมาตลอดไม่พักเลยนะครับก็ไม่อยากจะไปเสี่ยงแนะนำเข้าไป short เอ้ยขออภัยครับแนะนำเข้าไปไล่ซื้อแต่อย่างใดนะครับเพราะราคาอาจจะมีการพักฐานลงมาแรงๆได้นะครับเวลาพักฐานทีอาจจะพักมาแบบนี้หรือพักแบบนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้น จึงไม่แนะนำนะครับเข้ามาทำอะไรกับ จี เจ ก่อนนะตอนนี้นะครับรอให้ราคาพักลงมาลึกๆนะครับพักลงมาแถวนี้ก็ได้นะครับหนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่เก้านะครับ หนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่เก้าประมาณนี้นะครับแถวๆนี้ค่อยหาจังหวะเข้ากลับมาซื้อกันนะครับราคาตอนนี้เยอะเกินไปครับซื้อเยอะเกินไปแล้วนะครับแล้วใกล้ต้านด้วยทุบเมื่อไหร่เป็นไปได้นะครับ ลงมาแล้วก็ <coughs> คาดหวังนะครับก็อยากให้หลุดแบบนี้เหมือนกันนะครับก็จะได้ไล่ไปอีกปีหนึ่งยาวๆไป <coughs> นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมันลงมาแล้วมันกลับเทรนด์จริงๆก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ก็อาจจะมาเล่นใน cycle ของฝั่งขาลงแบบนี้นะครับตอนนี้เราก็ยังอยู่ในช่วงแถวๆนี้แหละครับอยู่ในช่วงแถวๆนี้ละเพราะนั้นรอราคาพลิกกลับมาแล้วก็ <coughs> มาเล่นกันในฝั่งนี้นะครับก็เป็นลงมาฝั่งนี้หรือถ้าเกิดราคาพลิกกลับมานะครับพลิกมาไม่ได้นะครับติดกลับมาก็ไปด้านบนกันเลยครับนะเพราะนั้นกรอบ cycle ตรงนี้นะครับ cycle ตรงนี้ถ้าสังเกตดูก็อยู่ราวๆสัก หนึ่งถึงสอง ปีเลยนะครับหนึ่งถึงสอง ปีเลยหนึ่งถึงสอง ปีเลยนะครับถ้ากลับลงก็หนึ่งถึงสอง ปีด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายนะครับหลังจากที่มันผ่านช่วงนี้มาแล้วช่วงนี้ก็สักประมาณหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีกว่าๆละปีกว่าละช่วงนี้นะครับกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายครับว่าจะเปลี่ยนถ่ายไปทางไหน จะไปต่อหรือจะลงนะครับตอนนี้กราฟกำลังเลือกอยู่นะครับถ้าไปต่อก็อีกราวๆสักปีถึงสองปีลงก็ปีอีกสองปีนะครับรอกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งไม่ต้องรีบใจร้อนครับจังหวะ ให้มันชัดเจนนะครับทางไหนชัดเจนแล้วเดี๋ยวมันไปกันอีกยาวๆนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นมุมมองภาพรวมภาพใหญ่ของ จี เจ นะครับที่เรายังรอกันอยู่ใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในส่วนของบทวิเคราะห์ จี เจ หรือว่าตัวอื่นๆนะครับก็จะมีบทวิเคราะห์รายสัปดาห์กันด้วยใครอยากดูตัวอื่นๆนะครับที่เป็นภาพยาวภาพใหญ่ก็ไปดู ในรายสัปดาห์กันนะครับนะก็จะมีบทวิเคราะห์รายสัปดาห์ทำกันไว้ให้ด้วยนะครับก็ใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายกับเรานะครับหรืออยากปรึกษากับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์แอดสมัครเปิดบัญชี กับเราได้นะครับแอดไลน์แอดมาแล้วที่ list เมนูจะมีเมนูสมัครเปิดบัญชีอยู่ก็สมัครเปิดบัญชีเรียบร้อยนะครับก็ สามารถเทรดกับเราได้ทันทีนะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้ากลุ่มนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขใดๆครับสามารถเข้ากลุ่มมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับใครที่เทรด forex ทองคำหรือ คริปโตนะครับอยากจะ ให้ช่วยแนะนำตัวไหนยังไงหรือสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเทคนิคการเทรดอะไรก็ยินดีครับแลกเปลี่ยนกันได้นะครับในกลุ่มนะ ก็สำหรับใครที่รับชมกันมาถึงตอนนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่ก็จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับไม่ตกเทรนด์นะก็สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่บทวิเคราะห์หน้าขอบคุณครับ